อ่าผมสิมาแนะนำเลยครับเด้อสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่เนาะที่ว่าเอ่อผ่านการตั้งค่าใหม่ๆเนาะครับเนาะระหว่าง ยี่สิบห้า เหรียญกับ ร้อย เหรียญนี่สิใส่ตัวใดบางคนก็สับสนเนาะครับเนาะอ่าอ่าผมแนะนำแนวนี้เด้อครับเด้อสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่เนาะครับเนาะที่ว่าเอ่อยังบ่ทันได้มีผู้ติดตามหลายหรือว่าเอ่อคอนเทนต์อิหยังยังบ่ยอดวิวยังบ่หลายเนาะครับเนาะ ผมแนะนำให้ใส่ ยี่สิบห้า เหรียญเลยครับเด้อเออเพราะว่าหยัง เพราะว่า ยี่สิบห้า เหรียญนี่มันสิได้ถอนไวเนาะครับเออคันเราเกิน ยี่สิบห้า เหรียญสมมุติว่าได้ สามสิบ เหรียญเออมันสิได้ถอนโลดเออเพราะว่า มันได้ถอนไวถ้าร้อยเหรียญนี่บางคนบ่มีคอนเทนต์บ่มียอดวิวเออมันนานฮอดแล้วมันสิใช้เวลาโดนเนาะครับเนาะเออ